สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ก็มาต่อกันที่ EP 5 นะคะ นี่จะมาเรียนเรื่องเซลล์อิเล็กโทรไลติก ก็การแยกสาร
หลอมเหลว
ด้วยกระแสไฟฟ้าเนาะ ก็ตรงนี้ก็จะมีขั้วแคโทด ขั้วแคโทดจะมีค่า E 0 R สูง ขั้วแคโทดก็คือปฏิกิริยาอะไรเอ่ย reduction อันนี้ก็ขั้วแคโทด ค่า E 0 R ER 0 จะต่ำ ค่าขั้วแอโนดคือ oxidation นะคะ ปฏิกิริยา oxidation ถ้าเป็นในเซลล์อิเล็กโทรไลติกนะ แอโนดจะเป็นขั้วบวก และแคโทดจะเป็นขั้วลบ ซึ่งตรงข้ามกับเซลล์กัลวานิกนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูแบบฝึกหัดด้านล่างดูเนาะ ขั้วแคโทดก็คือ Cu 2บวกบวก2 E ลบ คือ copper ส่วนขั้วแอโนด ขั้วแอโนดเราต้องดูจากค่า E 0ต่ำนะ มันก็จะมี 0.34 โวลต์กับ 0.8 โวลต์ เราก็จะเลือก 0.34 โวลต์นะ เพราะว่ามันต่ำ เราต้องเลือกตัวต่ำ เพราะว่ามันจะได้ให้อิเล็กตรอนนะคะ จะได้ให้อิเล็กตรอนดี แล้วก็พอเราเลือกแล้วเราต้องเขียนสมการกลับด้านมาอย่างนี้ ว่ามันจะได้เป็นเขียนในรูปของ oxidation มันจะเขียนเป็น 2 SO4 2 ลบ ลูกศร S2O8 2 ลบ บวก 2 อิเล็กตรอน นี่เนาะ ผลิตภัณฑ์ที่ขั้วแคโทดก็คือ copper ผลิตภัณฑ์ที่ขั้วแอโนดก็คือ S2O8 2 ลบ ความต่างศักย์ของกระแสไฟฟ้าที่ป้อนเข้าไปอย่างน้อยก็ดูนะ ก็คือ E แคโทด แคโทดคือ 0.34 ลบ แอโนดก็คือ 0.34 ก็จะใช้เป็น 0 โวลต์นะคะ ก็คือความต่างศักย์ของกระแสไฟฟ้าที่ป้อนไปอย่างน้อยคือ 0 โวลต์นะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าต่อไปกันนะคะ นี้ก็เหมือนกัน ก็ขั้วแคโทดเนาะ ก็คือปฏิกิริยา reduction จะดูที่ค่า E 0 สูง ขั้วแอโนดก็คือปฏิกิริยา oxidation ก็ดูที่ค่า E 0 ต่ำ นี่ก็แอโนดก็ในอิเล็กโทรไลต์จะเป็นขั้วบวกเนาะ ส่วนแคโทดก็จะเป็นขั้วลบ นี้เขาก็จะถามว่าขั้วแคโทด แต่นี้ขั้วแคโทดมี 2 ข้อเนาะ ไม่เหมือนข้อเมื่อกี้ที่มีอันเดียว ฉะนั้นขั้วแคโทดเราต้องเลือกค่า E0R ที่สูง 0.34 กับลบ 0.83 อันไหนสูงกว่ากันคะ ก็ 0.34 เนาะ ก็เลือกอันนี้ ก็เขียนสมการไป copper 2บวกบวก 2 อิเล็กตรอน ได้ copper ส่วนขั้วแอโนด แอโนดก็จะต้องเลือกจากค่า E0 ที่ต่ำนะ เพราะว่าจะได้ให้อิเล็กตรอนได้ง่ายเนาะ มันก็จะมี 0.34 0.8 1.23 เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เป็น 0.34 โวลต์นะ เพราะว่ามันต่ำสุด เราก็กลับสมการจะได้อยู่ในรูปของออกซิเดชัน ก็ 2S4 2 ลบ ลูกศร H2O 8 2 ลบ บวก 2 อิเล็กตรอน ผลิตภัณฑ์ที่ขั้วแคโทดก็จะเป็น copper ผลิตภัณฑ์ที่ขั้วแอโนดก็จะเป็น H2O 8 2 ลบ ความต่างศักย์ของกระแสไฟฟ้าที่ป้อนเข้าไปอย่างน้อย อันนี้ก็เหมือนเดิมเลย ก็เอาแคโทดลบแอโนดเนาะ ก็เป็น 0.34 ลบ 0.34 ก็จะได้เป็น 0 โวลต์ ก็ใช้ความต่างศักย์ของกระแสไฟฟ้าที่ป้อนเข้าไปอย่างน้อย 0 โวลต์นะ ก็มาที่หน้าต่อไปเนาะ ใครไม่ทันกด pause นะ การชุบโลหะ อันนี้ออกสอบน้อยนะ พี่ก็จะอ่านให้ฟังคร่าวๆนะ ก็คือข้อควรรู้ 1. สิ่งที่ต้องการชุบต้องไว้ที่ขั้วแคโทดเสมอ 2. โลหะที่ใช้เคลือบผิวต้องไว้ที่ขั้วแอโนด 3. สารละลายอิเล็กโทรไลต์ต้องเป็นสารละลายไอออนของโลหะชนิดเดียวกับโลหะที่ใช้เคลือบ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปลองทำแบบฝึกหัดด้านหลังดูน้อง น้องจะได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจมากขึ้น มันก็ไปทำกันเลย ไปที่ข้อ 11 กันนะคะ อันนี้จะเป็นข้อสอบปีล่าสุดเลยนะ A Level ปี 66 นี่เราลองมาทำดู กำหนดค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานของครึ่งเซลล์รีดักชันดังต่อไปนี้ โดย A D โดย G เป็นธาตุสมมุติ อ๋อ หากนำสารละลายที่ประกอบด้วย A 2บวก1โมลาร์ D 2บวก1โมลาร์ไปในน้ำ แยกสารละลายด้วยไฟฟ้า A 2บวก D บวกและ G 2ลบไม่ทำปฏิกิริยากัน ผลิตภัณฑ์ชนิดใดที่เกิดที่ขึ้นที่แคโทด และต้องใช้แหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่มี EMS อย่างน้อยเท่าไหร่ เราว่าอย่างนี้ก่อนนะ นี่ก็เป็นบวกนี่ก็ลบ ลบก็จะเป็นแคโทดเนาะ แคโทด แคโทดก็คืออะไร รีดักชันเนาะ ส่วนนี้ก็เข้าบวกก็จะเป็นแอโนด เป็น ออกซิเดชัน โจทย์นี้มีอะไรบ้าง มี A D G แล้วก็น้ำเนาะ แล้วก็ที่แคโทดตรงนี้ มันจะดึงพวกบวกมานะ แล้วก็ลองดูในนี้ ก็มี A 2บวก D บวก แล้วก็น้ำนะ เพราะว่านี่มันบอกว่าทำในน้ำนี้ เราก็ลองมาเขียนก่อน ว่ามีอะไรเข้ารอบบ้าง A 2บวก D บวก แล้วก็ H2O แล้วก็แคโทดเราก็ต้องเอาค่า E 0มากใช่ไหม เราก็มาดูค่า E 0มาก 3 ตัวนี้ค่า E 0เลยมากสุด ก็จะเป็น A 2บวกนะคะ ที่เป็นบวก 0.3 โวลต์ ก็จะมีมากที่สุด ก็ใช้เป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เกิดที่แคโทดก็คือ A คนไหนไม่มี A ก็ตัดออกไป ตัดช้อย 4 ช้อย 5 ก็จะเหลือ 3 ช้อยเนาะ แล้วก็มาคิด EMS เราก็ต้องดูขั้วแอโนดก่อนเนาะว่าเกิดตัวไหนที่ขั้วแอโนด แอโนดก็จะมีเป็นพวกลบเนาะ โนดก็จะเป็น นี่เป็น G 2ลบ แล้วก็มีน้ำ แต่ว่าแอโนดเราต้องใช้ E 0ที่ต่ำน้อยๆนะคะ เพราะมันจะได้รับ มันจะได้ให้อิเล็กตรอนได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นบวก 0.123 นะ ที่เพราะมันน้อยกว่า 1.50 โวลต์ เพราะฉะนั้นก็ใช้เป็นน้ำ นี่ขอเขียนไว้ก่อน ฉะนั้น EMS ก็จะได้เป็น A 2บวกนี้เป็น 0.3 ลบกับ H2O คือ นี่เป็นปฏิกิริยาย้อนกลับเนาะ ก็เป็นลบ 1.23 ก็จะได้เป็นลบ 0.93 โวลต์ เพราะฉะนั้นก็ตอบข้อที่ 1 ลบนี้ไม่ต้องสนใจนะ ลบนี้มันจะเป็นการบอกว่าไม่สามารถเกิดขึ้นเองได้นะ ข้อนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวให้เวลาน้องจดแป๊บนึงนะมาที่ข้อต่อไปข้อที่ 13 นะ ข้อที่ 13 เป็นข้อสอบสามัญปี 65 นะ จากปฏิกิริยาการแยกสารละลายด้วยไฟฟ้าหรืออิเล็กโทรไลซิสของสารละลาย AD มีสารละลายก็แปลว่าต้องมีน้ำเนาะ โดยใช้โลหะแพลทินัมเป็นขั้วไฟฟ้าดังรูป พิจารณาข้อความต่อไปนี้ อ๋อ ข้อถามข้อใดถูกต้องนะ มันก็จะมีสารละลาย AD เนาะ อันนี้ก็จะเป็นบวกลบ บวกก็จะเป็นขั้วแอโนด แอโนดก็จะเป็นพวกออกซิเดชัน ส่วนฝั่งก็จะเป็นลบก็จะเป็นแคโทด แคโทดก็จะเป็นปฏิกิริยารีดักชัน พวกแอโนดก็จะดึงพวกลบเนาะ แล้วพวกแคโทดก็จะดึงพวกบวกไหนมีอะไรบ้าง มี A บวกตรงนี้มี H2O เราต้องเอาตัวที่มีค่า E 0 มากนะ ระหว่างลบ 2.93 กับลบ 0.83 อันไหนมากกว่ากันคะ ก็ต้องลบ 0.83 เนาะ เพราะว่าติดลบน้อยกว่า นี้ก็เป็นใช้เป็นตัวนี้ ไหนเรามาดู choice ข้อ 1 เมื่อเวลาผ่านไปโลหะที่ต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่จะหนาขึ้น ขั้วลบก็คือขั้วแคโทดก็คือตัวนี้ใช่ไหม แบตเตอรี่จะหนาขึ้น ไม่หนาขึ้นนะ เพราะตรงนี้เกิดแก๊ส ไม่ได้ทำให้แบตเตอรี่หนาขึ้น มาดู choice 2ถ้าใช้แบตเตอรี่ที่ให้ค่า EMS มากกว่า 1.37 โวลต์ ปฏิกิริยานี้สามารถเกิดขึ้นได้ไหม นี่เราก็ต้องหาตัวแอโนดก่อนเนาะ แอโนดก็จะเป็น D ก็จะเป็นตัวนี้กับตัวนี้ ก็ต้องหาตัวที่ E 0น้อยเนาะ E 0น้อยก็คือ 0.54 เนาะ จะน้อยกว่า 1.23 โวลต์ ก็ใช้ตัวนี้ เพราะฉะนั้น E 0ก็จะได้ลบ 0.83 ลบกับแอโนดคือ 0.54 ก็จะได้เป็นลบ 1.37 โวลต์ ซึ่งข้อนี้คือผิดนะคะ ปฏิกิริยาที่สามารถเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ เพราะว่าลบ แปลว่าไม่สามารถเกิดขึ้นเองได้ จริงนี้เราก็ตัด choice ได้เนาะ ข้อ 1 นี้เราก็ตัด 1 ตัด choice 1 ตัด choice 3 ตัด choice 5 ข้อ 2 ก็ผิด เราก็ตัด choice 2 ก็จะเหลือตอบข้อ 2 ข้อเดียว ข้อ 3 เราก็ไม่ต้องทำก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ตอบข้อ 2 เลย ข้อ 3 เท่านั้นที่ถูกต้อง แต่เราก็มาลองดูกันหน่อยเนาะ มีแก๊สเกิดขึ้นที่ขั้วแคโทด ใช่เลย นี่ไงขั้วแคโทด นี่มีไฮโดรเจนเกิดขึ้น อันนี้ก็ถูกต้องจริงด้วย ก็ตอบเป็นข้อที่ 2 เนาะ ประมาณนี้นะคะ มาที่เรื่องสุดท้ายกันเนาะ การผุกร่อนของโลหะ การเกิดสนิม โลหะในธรรมชาติมีความสามารถในการรับจ่ายอิเล็กตรอนไม่เท่ากัน สารที่มีการจ่าย เราเปลี่ยนสีแป๊บ อิเล็กตรอนได้ดีหรือมีศักย์ไฟฟ้าต่ำ จะเกิดการผุกร่อนได้ง่าย อันนี้ด้านล่างก็เป็นรูปเพิ่มเติมนะ รูปประกอบดูได้ นี่ก็ข้อควรรู้ ก็ข้อควรรู้เพิ่มเติมนะ 1. การผุกร่อนจะเกิดเร็วขึ้น เมื่อมีเกลือซึ่งจะทำให้เกิดสารละลายอิเล็กโทรไลต์ ซึ่งจะทำให้กระบวนการทางไฟฟ้าเคมีสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น 2. โลหะอื่นๆสามารถผุกร่อนได้ เช่น copper silver แต่การผุกร่อนจะเกิดอย่างช้าๆ เนื่องจากเป็นธาตุที่ให้อิเล็กตรอนได้ยาก ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะไปไล่ทำแบบฝึกหัดที่เหลือกันนะคะ ว้าว ทุกคนไปที่ข้อ 10 นี่ที่ข้อ 10 นี่ก็เป็นข้อสอบ A-Level ปีล่าสุดเหมือนกันเนาะ ปี 66 นี่ก็บอกว่ากำหนดค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานของครึ่งเซลล์รีดักชันดังตาราง ก็ให้ตารางมานะ พิจารณาสารต่อไปนี้ เมื่อบรรจุภาชนะที่ทำมาจากดีบุก สารใดไม่ทำให้ภาชนะที่ทำจากดีบุกผุกร่อน ก็คือ ถ้า ให้ อิเล็กตรอนเก่ง จะ ผุ ง่าย ก็คือ เราก็ต้องหาตัวที่ ให้อิเล็กตรอนเก่งกว่าดีบุก เพื่อที่มันจะได้เกิดการผุกร่อนแทน ซึ่งตัวที่ให้อิเล็กตรอนได้ง่ายกว่าดีบุกก็คือตัวที่มีค่า E 0ต่ำกว่า D บวกนั่นเอง ว่ามันจะเกิดให้อิเล็กตรอนและเกิดการผุกร่อนได้แทนเนาะ เราก็มาลองมาดู ข้อกอไก่ อันนี้ไนเตรตเป็นลบ อันนี้ silver เป็นบวก ก็มาดูตรงนี้ silver บวก ก็จะเป็น บวก 0.8 และดีบวกล่ะ ขอขีดไฮไลท์เหลืองเลยนะ จะดูง่ายๆ อันนี้ silver บวก 0.8 ก็มีค่า E 0มากกว่าลบ 0.14 นะ ข้อนี้ก็ผิด เพราะว่าเราต้องหาตัวที่ E 0น้อยกว่า D บวก เพื่อที่มันจะเกิดการให้อิเล็กตรอนและเกิดการผุกร่อนแทน D บวกนะ ข้อกอไก่ก็ผิด ก็ตัด choice ที่ 1 choice ที่ 3 ทิ้ง อ๋อ ส่วนน้องเห็นข้อขอไข่ไหมคะ มันมีทุก choice เลย งั้นเราจะข้ามไปทำข้อคอควายก่อนเนาะ คอควาย แก๊สคลอรีน นี่แก๊สคลอรีน เป็นบวก 1.36 บวก 0.136 ก็มี E 0ที่สูงกว่า D บวกลบ 0.14 นะ ข้อนี้ก็ไม่ได้เนาะ นี่ก็ผิด คอควายผิด ตัด choice ข้อ 5 ออก อันนี้ก็จะเหลือ 2 choice แล้วนะ คือข้อ 2 กับข้อ 4 เรามาดูข้ององูกันเนาะ งองู นี่ก็ D บวก D บวกเจอ D บวกคือตัวมันเอง มันก็จะไม่เกิดการผุกร่อนนะ อันนี้ก็ถูกต้อง ไม่เกิดการ ผุกร่อน แต่ว่าน้องอาจจะสงสัยว่า อ้าว Br2 ตรงนี้ล่ะพี่ Br2 ตรงนี้มันก็ มีค่าบวก 1.07 มันก็เยอะกว่า D บวกนะ แต่ว่า Br2 เนี่ย มันจะอยู่ในรูปของ Br ลบ เพราะฉะนั้น Br ลบมาอย่างนี้ มันก็จะกลับสมการเป็นลบ 1.07 เพราะฉะนั้นลบ 1.07 กับลบ 0.14 ก็ทำให้ D บวกไม่เกิดการผุกร่อนเหมือนกัน ข้อนี้ก็เลยถูกต้องนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 4 ขอไข่และงองูเท่านั้น เดี๋ยวถ้าตอนสอบน้องก็ ตอบอย่างนี้ก็ไปทำข้อต่อไปเลยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะลองเฉลยข้อขอไข่ก่อนเนาะว่าทำไมมันถึงไม่ทำให้ภาชนะที่ทำจากดีบุผุกร่อน ก็ นี่นะนี่ก็ไนเตรตลบ นี่โซเดียมบวก ก็ดูโซเดียมตรงนี้เป็นบวก อันนี้โซเดียม E 0เป็นลบ 2.17 ก็คือมีค่า E 0น้อยกว่า D บวกลบ 0.14 เพราะติดลบมากกว่า เพราะฉะนั้นโซเดียมก็ให้อิเล็กตรอนเก่งก็คือเกิดการผุกร่อนแทน D บวกนั่นเอง ทำให้ D บวกไม่เกิดการผุกร่อน ข้อนี้จึงถูกต้อง ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวก็ไปดู ข้อต่อไปเนาะ ไปที่ข้อ 14 นี่ข้อสอบปี 65 ให้พิจารณาข้อความสมการรีดอกและแผนภาพเซลล์ต่อไปนี้ เซลล์กัลวานิก ที่ประกอบด้วยแอโนดและแคโทด ในข้อใดให้ค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์มากที่สุด และค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์นี้มีค่าเท่าใด อ๋อ ตามนี้นะ ก็ ข้อ 1 แช่โลหะดีในสารละลายของ A2 บวกเกิดปฏิกิริยารีดอก ที่พี่ขอจดสอนเพิ่มเติมตรงนี้หน่อยนะ ก็คือ ถ้าเรามี โลหะที่ ศักย์ต่ำ และสารละลาย ศักย์สูง มันจะเกิดการผุกร่อน แต่ถ้าตรงโลหะตรงนี้เป็นศักย์สูง และสารละลายเป็นศักย์ต่ำ จะไม่เกิดการผุกร่อนนะ ต้องเป็นโลหะศักย์ต่ำและสารละลายศักย์สูง ถึงจะเกิดการผุกร่อน เพราะฉะนั้นถ้าเอาโลหะ D แช่ในสารละลายของ A 2บวก เกิดปฏิกิริยารีดอก แปลว่าโลหะ D จะต้อง มีค่า E 0น้อยกว่า A 2บวก ก็เขียนไว้นะ A 2บวก มากกว่า D 2บวก ที่เขียนในรูป2บวกนี่คือเขียนในรูปของตัวออกซิไดซ์นะ แต่ถ้าเขียนในรูปของตัวรีดิวมันจะเป็น A กับ D เฉย แต่ถ้าเป็นตัวออกซิไดซ์จะเขียนประจุด้วย ก็ มาที่ข้อ 2 นี่ก็2บวก นี้ก็0 นี้เป็นปฏิกิริยา reduction เนาะเลขลด เนาะอันนี้ก็เป็น0กับ2บวก นี้ก็เป็นปฏิกิริยา oxidation เนาะ เพราะจาก0ไป2บวกค่ามากขึ้น แต่ว่าตรง E 0เซลล์เนี่ยมันติดลบ ติดลบแปลว่าอะไรนะ ก็แปลว่าไม่สามารถเกิดขึ้นได้เอง แปลว่าสมการเนี้ยไม่เป็นจริง เพราะฉะนั้น ก็คือ D 2บวกเนี่ยจะมีค่ามากกว่า G 2บวก ข้อ 3 อันนี้ก็รูปแผนภาพเซลล์กัลวานิกเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกแคโทดเนาะ แคโทดคืออะไร ก็คือ reduction อันนี้ก็ค่า E 0เซลล์เป็นบวกก็เป็นจริง ก็แปลว่า J 2บวกมีค่ามากกว่า G 2บวก เราก็ลองมาดู choice เนาะ แอโนด แอโนดก็คือพวกตัว reduce เนาะ แต่เราเขียนในรูปของตัว oxidize เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวที่น้อยที่สุด ตัวที่น้อยที่สุดกว่าชาวบ้านก็คือ G 2บวก G 2บวกก็เลยเป็นแอโนด เพราะฉะนั้นข้อไหนไม่มี G 2บวกก็ตัดออกไปเลย ตัด choice 3 choice 4 choice 5 มาดูที่แคโทดเนาะ แคโทดเราก็ต้องเอาตัวที่มี E 0มากที่สุด อันนี้มันบอกว่า A มากกว่า D D มาก D 2บวกมากกว่า G G 2บวกมากกว่า G 2บวก เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะตอบแคโทดไม่ A 2บวกก็ J 2บวก เพราะว่า
D 2 บวก
มัน มีศักย์ต่ำกว่า A 2บวกอยู่แล้ว เราจะเอาตัวที่มากที่สุด เพราะฉะนั้นตัด D ออกไปได้ แล้วนี่มี choice ข้อ D 2บวกก็ตัดออกไปเลย ก็จะตอบข้อ 2 ทันที โดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรเลย ไม่ต้องคิด E 0เซลล์เลยก็ได้ แต่ว่าพี่ก็จะคิดให้ดูเนาะ E 0เซลล์ E 0เซลล์จะเป็นแคโทด แคโทดคืออะไรนะ G เฮ้ยนั่นมาแอโนดขอโทษครับ E 0เซลล์ก็จะเป็น ดูตรงนี้เนาะ เป็นตัวเชื่อม ตรงนี้ D เป็นตัวเชื่อม เพราะฉะนั้น A ก็คือแคโทด 0.4 ลบกับ G 2บวกที่เป็นแอโนด ก็คือเป็นลบ 0.6 ก็จะได้เป็น 1 โวลต์นั่นเองนะ ตามนี้เนาะ แล้วเราก็จะไปที่แบบฝึกหัดข้อสุดท้ายของชีตเรานะคะ ก็คือข้อ 16 เมื่อจุ่มโลหะ 4 ชนิด ลงในสารละลายไอออนบวกของโลหะที่มีความเข้มข้น 1 โมลาร์ได้ผลดังตาราง ติ๊กถูกหมายถึงสังเกตเห็นของแข็งเกาะที่แท่งโลหะ เห็นของแข็งเกาะแปลว่าเกิดการผุกร่อนนะ กากบาทก็คือสังเกตไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง ข้อใดเรียงลำดับโลหะตามความสามารถในการเป็นตัว reduce จากมากไปน้อยได้ถูกต้อง อันนี้จะเป็นสามัญ B64 นะ ตัว reduce ก็จะคืออะไรนะทุกคนจำได้แล้วเนาะ reduce ก็คือปฏิกิริยา oxidation ก็คือจะเป็นตัวที่ให้อิเล็กตรอน เราก็มาดูนะในตาราง นี่ก็คือโลหะ A จุ่มใน B และ C เกิดการผุกร่อน แปลว่า A มีค่าศักย์ต่ำกว่า B และ C แปลว่า A มีศักย์มากกว่า D 2บวกแค่ตัวเดียว เพราะว่าไม่เกิดการผุกร่อนนะ มาที่ข้อ B โลหะ B จุ่มทุกสารละลาย แต่ไม่เกิดการผุกร่อนเลย แปลว่า B อ่ะ2บวกนี้มีค่าศักย์มากที่สุด แล้วก็มาที่โลหะ C โลหะ C เกิดแค่ปฏิกิริยาแค่กับ B ตัวเดียว แปลว่า C มีศักย์สูงกว่า A และ D แต่ว่ามีศักย์น้อยกว่า B จดไว้ ศักย์มากกว่า A 2B และ D 2B มาที่ข้อ D ก็คือเกิดการผุกร่อนทั้ง A B C แปลว่า D อ่ะ D 2บวกมีค่าศักย์ต่ำที่สุด เราก็จะมาเรียงนะ อันนี้เขียนแบบตัว reduce เอ้ย ไม่ใช่ขอโทษค่ะ ตัว oxidize เนาะ ก็จะเรียงได้ A 2บวกมากที่สุด เราไม่ใช่ โอ้ยตายละสติหน่อย โทษนะคะน้อง B 2บวกมากที่สุด แล้วก็เป็น C 2บวก แล้วก็เป็น A 2บวก แล้วก็ D 2บวก นี่นะ อันนี้จะเขียนเป็นตัว oxidize เนาะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว reduce เพราะว่ามันถามเป็นตัว reduce ก็จะเป็น D มากสุด A C แล้วก็ B มีไหม D A C B ก็ตอบช้อยที่ 4 เลยนั่นเอง ก็นี่ก็จบไปแล้วนะ กับข้อสุดท้ายของเรื่องไฟฟ้าเคมี ก็พี่ก็ขออวยพรให้น้องๆสอบติดคณะมหาลัยที่น้องๆอยากเข้านะ ขอให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จ ถ้ามีโอกาสก็เจอกันได้นะคะ งั้นก็พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายทุกคนสู้ๆนะ